สวัสดีครับในคลิปวิดีโอนี้นะครับก็จะมาสอนวิธีใช้นะครับ กับระบบจองคิว ฉีดวัคซีนโควิด -19 นะครับ อันนี้ก็จะเป็นหน้าบ้านนะครับ หน้าแรกนะครับ หน้าจองพูดง่ายๆเป็นหน้าจองครับ หน้าแรกในการจอง ก่อนที่เราจะทำ ระบบจองนะครับ ให้คนทั่วไปนะเข้ามาจองมาใช้งานนะครับ ก็ ต้องไปที่ผู้ดูแลก่อนนะครับ หรือว่าแอดมินนะครับ อยู่บนขวามือบนตรงนี้นะครับ ก็คลิกเข้ามาได้เลยนะครับ พอคลิกเข้ามาแล้วเนี่ยก็เข้า user ไปครับ แอดมินแล้วก็รหัส 123 เรามาเปลี่ยนที่หลังได้นะครับ เข้าแอดมินเรียบร้อย เดี๋ยวผมจะไล่จากข้างหลังมาก่อนนะครับ ข้างหลังก็จะมีออกจากระบบนะครับ ก็ ทั่วไปครับไม่มีอะไร อันนี้ก็เป็นโปรไฟล์ของแอดมินนะครับ จะเปลี่ยนชื่อแอดมินเบอร์โทรหรือว่าเปลี่ยนรหัสผ่านนะครับ ก็เปลี่ยนจากตรงนี้ได้เลย ต่อไปเป็นผู้ใช้งานนะครับ ถ้าเราอยากจะมีแอดมินเพิ่มนะครับ เราก็มาเพิ่ม จากตรงนี้นะครับ ต่อไปตั้งค่าครับ ตั้งค่าก็คือตั้งค่าหน้าแรกครับ เช่นหัวข้อเรื่องตัวนี้ครับ เนี่ยตรงนี้เห็นไหมหัวข้อเรื่องตรงนี้ ถ้าเราอยากจะเปลี่ยนเราเปลี่ยนจากหลังบ้านได้เลยนะครับ จะได้ไม่ต้องไปนั่งแก้โค้ดนะ สำหรับคนที่ไม่เก่งโค้ดนะ ก็มาแก้จากตรงนี้ได้เลย ระบบจองวัคซีนโควิด -19 ณ เทศบาล อะไรก็ว่ากันไปครับ ข้อมูลการติดต่อก็คือแก้ได้หมดเลยครับ ตรงนี้แก้ได้หมดเลย แล้วกดบันทึก นะเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับ ก็ขอแก้แค่อันเดียวพอนะครับ ไปที่หน้าบ้าน refresh ทีนึงเห็นไหมครับ มันก็จะเปลี่ยนให้เรานะครับ จากนั้นนะครับ ให้เรามาตั้งประเภทครับ ตั้งประเภท อันนี้เป็นข้อมูลการจองนะ ที่มีคนมาจองทั้งหมด คราวนี้มาที่ประเภทก่อน เพิ่มข้อมูลครับ เช่น เป็นประเภทอะไรครับ ก็คือเราต้องใส่ข้อมูลลงไป เช่นเป็นของวัคซีน มี ซีโนแวคแอสตราอะไรอย่างเงี้ยครับ เราก็ใส่เข้าไป โอเคนะครับ ผมก็ใส่เข้าไปครับซีโนแวค เพิ่มประเภทเข้าไป ก็สามารถลบแก้ไขได้นะครับ ชื่อประเภทหรือว่าลบทิ้งไปเลยก็ได้นะครับ ต่อไปผมเพิ่ม2อันละกันนะครับ มีซีโนแวคกับแอสตราเซเนกานะครับ ผมก็ใส่ไปครับแอสตรา โอเคครับ เรียบร้อยแล้ว มี2เพศ ต่อมาก็เป็นวันที่ครับ วันที่ที่เปิดให้จองนะครับ มีวันที่อะไรบ้าง เราจะตั้งวันที่ก่อนหรือจะตั้งเวลาก่อนก็ได้นะครับ เช่นวันที่นะครับ สมมติว่าวันที่นี้วันที่ 22 เป็นวันที่ 23 แล้วกันนะครับ ให้เปิดจองวันที่ 23 แล้วก็ วันที่ 24 อีกวันหนึ่งแล้วกัน 2 วันเลย เวลาที่เปิดจองนะครับ ที่จะให้ฉีดเนี่ย ก็แล้วแต่เราจะตั้งนะครับ เช่น พิมพ์ลงไปเลยก็ได้8โมง นะครับ ส่วนมี2รอบครับ มี8โมงกับ บ่าย2แล้วกัน ให้มาฉีด2เวลา นะครับ หลังจากที่เราตั้งวันที่กับเวลาเรียบร้อยแล้ว คราวนี้มาตั้งรอบครับ กับจำนวน เพิ่มข้อมูลครับ เลือกวันที่ครับ วันที่23มีรอบเดียวแล้วกัน มี8โมงรอบเดียว ให้100คน นะ ให้มาแค่100คนพอ นี่ก็จะมี100คน แล้วก็เหลือกี่คนนะครับ ต่อมาวันที่24นะครับ เปิดวัน8โมงก่อน50แล้วก็ วันที่24ตอนบ่ายอีก50นี่ให้ทำให้ดูครับ จะได้เห็นความหลากหลาย หลังจากนั้นนะครับ มันก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว ตั้งค่าเรียบร้อยหมดแล้ว ก็มาที่ตัวหน้าข้างหน้าบ้านเลยนะกด refresh สักทีหนึ่ง ก็จะเห็นประเภทนะครับ ขึ้นมามีซีโนแวคกับแอสตราเซเนกานะ เสร็จแล้วก็จะมี นะครับมีวันที่ให้เราเลือกครับ23เห็นไหมครับ23จะมีแค่วันเวลาเดียวนะมีวัน23ก็มีเวลาเดียว ส่วนเป็นวันที่24เห็นไหมครับมี2เวลาให้เราเลือก นะครับ ตรงข้างล่างเนี้ยก็จะแสดงนะครับ ข้างล่างเนี้ยจะแสดงเป็นรอบอาทิตย์นะครับ อาทิตย์ จะเห็นเป็นของอาทิตย์นั้น7วันนะครับ รวดลงมาเลย ตรงนี้ก็สามารถลบทิ้งได้ครับ จะไม่แสดงก็ได้นะครับ ข้างล่างเนี้ย นะครับ แล้วแต่เรา คราวนี้มาดูต่อนะครับ คราวนี้เรามาดูวันเวลาว่างได้ครับ ตรงนี้ปุ่มนี้กดคลิกเข้ามา เห็นไหมก็จะเห็นว่า อ้าวกี่วันนี้กี่โมง มีจำนวนเหลือเท่าไหร่อะไรอย่างนี้ครับ สามารถมาดูคิวตรงนี้ได้ โอเค เดี๋ยวเราเริ่มทำการจองเลยดีกว่านะครับ สมมติว่าชื่อใส่ไป นาย ชอบป่วยนะครับ เบอร์โทรใส่เข้าไป เลขใส่เข้าไปครับ ประเภทใส่เข้าไปซีโนแวค เลือกวันที่24นะครับ ตอน8โมง นะครับยืนยันการจอง เห็นไหมครับ พอไปดูวันเวลาว่างครับ เห็นไหมครับ วันที่24เห็นไหมครับ วันที่24 8โมงเหลือ49เห็นไหมครับ คิวหรือว่าสิทธิ์เนี่ยเหลือแค่49คราวนี้เราไปที่หลังบ้าน นะครับ refresh ที่หลังบ้านทีหนึ่งเห็นไหมครับเหลือ49ข้อมูลการจองก็โผล่เข้ามาครับว่ามีนายชอบป่วยเบอร์โทรนี้นะครับ โอเคตามนี้ คราวนี้ เรา โทรไปหาเขาแล้วเขาบอกว่ายกเลิกคิวแล้วก็กดลบครับยกเลิกคิว แล้วก็มาดูรอบเหมือนเดิมครับเห็นไหมครับมันก็เหลือ50เท่าเดิม สังเกตไหมครับเหลือ50เท่าเดิม คราวนี้เรามาดูที่หลังบ้านครับ เสร็จแล้วเนี่ยเรามาดูที่หน้าบ้านต่อหน้าบ้านก็จะเหลือ50เท่าเดิมเห็นไหมครับ นี่คือ การจองคิวคราวนี้ ผมจะทำให้ดูอีกนะครับอีกแบบหนึ่งก็คือ ผมตั้งรอบใหม่ เดี๋ยวนะมี8โมง24ตอนบ่ายโอเคแต่ตั้งวันที่24ตอนบ่าย นะครับมีแค่1คิว ให้แค่คิวเดียว ผมจะทำให้ดูว่าถ้าคิวอ่ะมันหมดสิทธิ์แล้วเนี่ยมันหมดแล้วเนี่ยไม่เหลือให้เราจองแล้วเนี่ย มันก็ไม่สามารถจองได้นะครับเราทำให้ดู เห็นไหมครับพอเลือก24ก็จะมีบ่ายโมงขึ้นมานะครับบ่ายโมงมีแค่สิทธิ์เดียวนะครับจองได้อันเดียว ขอเลือกไปนะครับนายชอบป่วย ใส่เข้าไปนะครับพอกดยืนยันการจองนะครับ เราดูตรงนี้ก็ได้ เห็นไหมครับเหลือแค่0นะครับเหลือแค่0หมดแล้ว พอมาดูที่หลังบ้านนะครับ เห็นไหมครับว่าวันที่24นะครับ24บ่ายโมงครับ จำนวน1ใช้ไปแล้ว1นะครับเหลือ0นะครับ ที่หน้าบ้านก็ไม่สามารถจองได้นะครับมีแค่8โมงอย่างเดียว นะครับแต่ refresh อีกครั้งหนึ่งนะครับเห็นครับ24ปุ๊บเห็นไหมครับบ่ายโมงก็จะหายไปเลยนะครับนะบ่าย2โมงอ่ะจะหายไปเลย สมมติว่าผมยกเลิกออกนะครับ ยกเลิกออก นะครับยกเลิกออกไปแล้ว ตอนบ่าย2ก็จะกลับมาเหมือนเดิม โอเคครับอันนี้ก็เป็นระบบ จองคิวออนไลน์นะครับเป็นประเภทจองคิวฉีดวัคซีนโควิด -19 นะครับ ก็ถ้าใครสนใจก็ติดต่อได้ครับสนใจในการเขียนเว็บเขียนโปรแกรมนะครับ ตัดต่อวิดีโอทำแอนิเมชันก็สามารถติดต่อกันมาได้นะครับ ราคาไม่แพงครับ